สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เส้นลายมือนะคะ เรามาดูนะคะ เส้นลายมือสวยๆนะคะ เส้นลายมือที่ดีๆ แต่อยู่ดีๆ เส้นลายมือเราเปลี่ยนไปในทิศทางที่ไม่ดี เพราะอะไร บางครั้งอยู่ที่ตัวเรานะคะ ว่าเราทำไปทำอะไรผิดมานะคะ ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเรา นะคะ ลองมาดูนะคะ ดูเหมือนกับกินหรูอยู่ดีอยู่สบายอยู่ดีๆ อ่า เหมือนกับ เหมือนกับบอกว่าคนเราอยู่ดีๆ โอ้ยสวยหน้าตาดีดูดีดูหรูดูสุขสบาย แต่เส้นลายมือมันจะบอกก่อนภายในสามวันหรือเจ็ดวันนะคะ อยู่ดีๆเส้นลายมือเราเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ เส้นชีวิตที่เคยอยู่สุขสบายนะคะ กลับมามีเกาะกลับมามีเส้นเป็นคลื่น เส้นวาสนาเป็นคลื่น เส้นวาสนาเป็นเกาะมีสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็มีเส้นอาทิตย์ที่เคยสวยมาก่อน อยู่ดีเส้นมันยุกยิกยุกยิก เส้นมันชำรุดปุ๊บ เส้นใจก็เป็นรูป อ่า รูปอะไรนะคะ รูปเป็นรูปอะไรนะ รูปเกาะนะคะ หรือรูปเม็ดข้าวสารนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดอยู่ดีๆ เส้นมันเกิดขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวดูแบบรูปแบบนี้เดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะคะ เส้นลายมือเราสวยๆแบบนี้อยู่ดีๆ เอ๊ะ ทำไมเส้นลายมือเรามีคลื่นแบบนี้ มีสี่เหลี่ยมแบบนี้ เส้นวาสนาเปลี่ยนไป เส้นอาทิตย์เปลี่ยนไป และเส้นหลักทรัพย์เปลี่ยนไป เห็นไหมคะ อันนี้อาจารย์เอามือมาเปรียบเทียบให้ฟังนะ มือเราสวยๆอยู่ดีๆ แล้วทำไมกลายมาเป็นแบบนี้นะคะ เส้นมันเป็นคลื่นแบบเนี้ยนะคะ ไปทำอะไรผิดมานะคะ มีโอกาสนะคะ ที่เราจะ เสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศเงินทอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาแบบดีดูดีกลายเป็นเหมือนกับขึ้นสูงสุดลงมาตกถึงต่ำสุดก็คือฐานหลักทรัพย์ที่ไม่แข็งแรงเห็นไหมคะ ฐานหลักทรัพย์จะหยุกหยิกแบบนี้อ่ะเรามาดูมือเส้นจริงๆแบบนี้อย่างเงี้ยไม่โอเคแล้วนะคะ คนที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรทำให้ชีวิตเราเนี่ยขึ้นที่สูงแล้วลงตกลงมาที่ต่ำนะคะ เส้นเนี้ยสำคัญนะคะ เส้นที่มันตัดกลางฝ่ามือเนี่ยนะคะ เส้นใครที่มีเส้นตัดตรงกลางฝ่ามือตัดเส้นอาทิตย์ที่เป็นคลื่นแบบนี้นะคะ อันนี้ให้ดูเส้นแบบนี้นะคะ แต่อาจารย์ขีดให้ดูบางทีเราอาจจะ มองแล้วมองไม่เห็นมองแล้วไม่เข้าใจ อยู่ดีๆเส้นลายมือเรากลายมาเป็นคลื่นแบบนี้เห็นไหมคะ เส้นเนี้ย เนี่ยเขาเรียกเส้น เขาเรียกว่าวิบากกรรมที่เราทำอะไรมาหรืออะไรไม่ดีมานะคะ ไปผิดศีลศีลข้อห้าข้อเนี่ยต้องยึดให้แน่นนะคะ เนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปจากในทิศทางที่เสีย นะคะ เคยมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีคนนับหน้าถือตาปุ๊บเส้นที่มันเป็นคลื่นเส้นที่มันเป็นแบบเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยยุบตัวลงนะคะก็ประมาณนี้ค่ะถ้าเส้นลายมือดีๆเราก็สบายต่อทำอะไรก็อย่าประมาทนะคะอย่าไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายอย่าไปทำอะไรที่มันหมิ่นเหม่นะคะศีลข้อห้ารักษาให้ดีเส้นลายมือเราก็จะได้สวยอย่างนี้ตลอดไปค่ะขอบคุณนะคะที่สนใจนะคะขอบคุณค่ะ